ครับ ให้เด็กๆกินนมแพะครับนมแพะอาหารครับ นี่ครับ มีแต่ตัวเด็กๆน่ารักนั่นเลยครับ เด็กๆครับผม เด็กๆครับ <laughs> อยู่เด็กๆครับผม มีแต่เด็กๆฮาๆนั่นนะที่เนี่ย เด็กๆแมวจรครับ มันมีเด็กคนหนึ่งครับนะ วอลแวร์วอลแวร์ว่าไงดูไง กินนมแพ้เด็กนมแพ้ โตกันหมดแล้วครับผม ไม่ให้กินอาหารพิเศษให้ตัวไหนคนไหนตาเหล่ กินนม โตหมดแล้วครับ นี่คนนี้ตาเหล่ครับผมคนนี้ นี่เขาจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านนะตาเขาจะเป็นตาเขครับผม <laughs> ตาเขาจะเหล่ผมไม่ได้แกล้งเขาเขาคือเขาเป็นเด็กที่ตาเหล่มาตั้งแต่เกิดครับผม นี่เพื่อนเลย เนี่ยตาเหล่มาแต่เกิดครับผม ไม่รู้จะแก้ยังไงครับเขาตาเหล่อย่างเงี้ยไม่ทำไงครับผม อาจจะเป็นพันธุกรรมครับเนี่ย ให้เพื่อนๆหน่อยลูก เผื่อเขารักษาให้ได้นี่ตาเขาจะเหล่ ไม่ทำไงผม ตาเหล่ โอเคลูก เหล่ลูกนี่ตาเขาจะเหล่นะ ตลกป่ะครับ ในตัวนี้มา โอ้ยหยอกกันนะผม วอลแวร์มา เนี่ยวอลแวร์จ้ะคนนี้ชื่อวอลแวร์ครับ วอลแวร์ โอเคผมพบใหม่คลิปหน้าผมให้ดูเด็กๆ เด็กๆครับผม เอ๋ กินวันโตเป็น สกอตติชครับผมสกอตติชสกอตติชบ้านๆเนาะ พบใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ หมดถ้วยแล้ว เดี๋ยวให้กินถ้วยนี้มันไม่กินแต่ถ้วยนี้ เดี๋ยวใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ